ตั้งใจนะ ก็กราบขอโอกาสครูบาอาจารย์ พระเถระและพระภิกษุทุกรูป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังธัมมังสังฆังนามัสสามิ มรณังเมภาวิสติติ ตั้งตามสบายนะ ใช้เวลาไม่มาก โยมก็เหน็ดเหนื่อยกันมา ทำบุญตั้งใจ บุญแปลว่าความอิ่มใจ นะ เพราะฉะนั้นก่อนทำก็อิ่มใจขณะทำก็อิ่มใจ ทำเสร็จแล้วก็อิ่มใจ ถ้าบุญ ขณะทำก็วุ่นวาย ทำอยู่ก็วุ่นวาย ทำเสร็จแล้วก็วุ่นวาย โยมคิดดู <coughs> มันจะได้บุญแค่ไหน นะ ก็ได้บุญเล็กน้อยเท่านั้นเอง นั้นบุญแปลว่าความเต็มเปี่ยมของหัวใจ นั้นให้สบายใจ มีธรรมดาความบกพร่อง ความขัดเคืองความไม่พร้อมหลายๆอย่างก็อาจจะเกิดขึ้น สั่งอย่างนี้มันได้อย่างนี้ สั่งอย่างโน้นมันได้อย่างโน้นอย่างอีกอย่างหนึ่ง ก็อย่าให้คำว่าอิ่มใจหายไป ถ้าคำว่าอิ่มใจหายไป เราก็เท่ากับบุญเรารั่ว <coughs> บุญหล่นหายไปแล้วนะ มันชีวิตของพระนะ ชีวิตของนักปฏิบัติพระพุทธเจ้าบอกไว้ บอกกับพระสารีบุตรว่า ถ้าอยากได้ร้อนมันก็ได้เย็น ถ้าอยากได้เย็นมันก็ได้ร้อน อะไรที่มันไม่ได้ดังใจ อันนั้นเป็นธรรมะ เรียกว่าเป็นการขัดกิเลสขัดใจ ถ้าทุกคนทุกคนได้ดังใจ อยากได้อะไรก็ได้สมปรารถนาหมดสมปรารถนาหมด แล้วเมื่อไหร่เราจะพ้นทุกข์ เมื่อไหร่เราจะพ้นทุกข์ ขอให้สมปรารถนา อธิษฐานกี่ทีกี่ทีก็ขอให้ได้ดังปรารถนา ทำบุญก็อธิษฐานขอให้ได้สมปรารถนา จะมีใครสักกี่คนทำบุญ แล้วก็ให้หมดสิ่งปรารถนา เคยได้ยินไหม หมดสิ่งปรารถนา ดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ นั่นคือพระนิพพาน พระนิพพานคือหมดสิ่งปรารถนา ดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ นั้นเราชวนกันไม่ต้องปรารถนา แต่ว่าไม่ปรารถนาก็ไม่ได้นะ อธิษฐานบารมีมันต้องมี อธิษฐานบารมีคือ รวบบุญทั้งหมด เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ ไม่ว่าจะทำทานรักษาศีลภาวนา ขอรวมบุญทั้งหมด เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ ในชาติปัจจุบันนี้ <coughs> เมื่อเราตั้งใจพ้นทุกข์ในชาติปัจจุบันนี้ เราก็เห็นทุกข์เห็นอุปสรรค เป็นมรรคคือหนทางดำเนินไปสู่ความหลุดพ้นของเรา ไม่ใช่อุปสรรคเลย ถ้าคนเห็นแต่อุปสรรค อันนั้นก็อุปสรรค อันนี้ก็อุปสรรค ที่นอนก็ไม่ดี ที่นั่งก็ไม่ดี ที่กินก็ไม่ดี มันพูดไม่ดีด้วย พระก็ไม่เอาใจเรา พูดไม่ดีด้วย คิดไปคิดมา มีแต่อุปสรรค วัดนี้ก็ไม่ดี ไปอยู่วัดนู้นดีกว่า อ้าว พออยู่โอ้วัดนี้ดีจังเลย เจ้าอาวาสพูดดี ถอนดี อยู่ไปอยู่มา ชักไม่ดีซะแล้ว ด่าเราอีกแล้ว ว่าเราอีกแล้ว ไม่ดี ไปอยู่วัดนู้นดีกว่า วัดนู้นเขาว่าเคร่งครัดดี นะ เขาว่าเคร่งครัดดี ก็ไปอีก ไปอยู่ไปนู่นไปนี่ สุดท้าย ไม่ได้อะไรเลย ธรรมะอยู่ที่ไหนอ่ะ ก็อยู่ที่ตัวเรานั่นแหละ นะ เขาบอกขึ้นสุดยอดก็ลงที่กก ก็คือขึ้นต้นไม้ ขึ้นสุดยอดมันก็ลงที่ตัวเรา แล้วจะไปแก้ไขใคร ไปปรับปรุงใคร ปากเขาก็คือปากของเขา หูเขาก็คือหูของเขา ใจเขาก็คือใจของเขา ทำไมไม่ระวังหูเรา ไม่ระวังปากเรา และไม่ระวังใจของเราเล่า นะ ฟังในสิ่งที่ดี พูดในสิ่งที่ดี ไม่พูดให้ร้ายคนอื่น ไม่ฟังในสิ่งที่ไม่เป็นมงคล ชำระหัวใจของเรา นั่นแหละคือดีที่สุดนะ ไปทั่วสุดท้ายก็อยู่ที่ตัวเราเอง นะ เมื่อไรที่เรารู้จักตัวเรา ต่อให้เราโหดร้ายโหดเหี้ยมขนาดไหน ให้เป็นมหาโจร รู้ไหมมหาโจรองคุลิมานฆ่าคนมาเป็นร่วมพันคน เจอคำเดียว ได้เป็นพระอรหันต์เลย พุทธเจ้าบอกเราหยุดแล้ว เราหยุดจากการ เบียดเบียนผู้อื่น นะเบียดเบียนตัวเองด้วยนะ คำว่าหยุดคำเดียวเนี่ยนะ โอ้โหทำไมพระ องคุลิมานมหาโจรใหญ่ทิ้งดาบ เพราะคำว่าหยุด ไม่อาฆาตไม่พยาบาทไม่เอาโทษใครแล้ว เราหยุดเมื่อหยุดปุ๊บเราจะเห็นตัวเรา เห็นความคิดของเรา ว่าโอ้จริงๆแล้ว คนที่มันดื้อที่สุดเป็นมหาโจรคือตัวเราเอง คนที่ไม่ดี ก็คือตัวเราเอง คนที่ควรแก้ไข ก็คือตัวเราเอง อัตตาหิอัตโนนาโถตนจึงเป็นที่พึ่งของตน ใครอื่นเล่าจะเป็นที่พึ่งแก่เราได้ จงเป็นแสงสว่างตนเอง จงเป็นผู้นำตนเอง สร้างตัวเองให้เกิดขึ้น ท่านพุทธทาส ไปเรียนที่กรุงเทพ เรียนบาลีเรียนไหนโอ้เรียน กะว่า จะศึกษาสุดท้ายศึกษาไปก็ ท่านคิดว่าไม่เห็นประโยชน์ ควรจะศึกษา ตำรับตำรา สู้ตำตาไม่ได้ ท่านก็คิดว่าเรากลับไปอยู่ผู้เดียว ท่านได้คำคำหนึ่งขึ้นมาในใจว่า ถ้าคิดการใหญ่ จงปลีกตัวไปวิเวก ท่านคิดจะเผยแผ่คำสอนนี้ไป ทั่ว ทั้งโลกเลย จะเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยให้เป็นสากล คำหนึ่งมันขึ้นมาในใจของท่านว่า ถ้าคิดการใหญ่จงปลีกตัวไปวิเวก ท่านพุทธทาสจึงเข้าป่าภาวนา 3-4 ปีอยู่คนเดียว นะ เก็บกินข้าว จานแมวอาบน้ำในคู อยู่รังหนู ที่ว่าท่านว่าแต่มาก็ท่องไม่ค่อยถูกเลย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่าสุดท้ายก็คือฝึกตัวเรา <coughs> อันนี้ก็ฝากว่าให้พวกเราทุกคนนะ ฟังเทศน์ฟังธรรมครูบาอาจารย์เยอะแยะ สุดท้ายก็ อย่าลืมความตายมรณังเมภวิสติ เราจะต้องตายนะ เราโชคดีเจอครูบาอาจารย์เจอผู้แนะนำ อาจารย์มหานี่ก็เจอที่วัดหนองป่าพง คนเป็นร้อยเป็นพัน ไปนั่งฉันนั่งติดกัน พอนั่งติดกันก็เลยคุยกันท่านมาจากไหน บอกท่านมาจาก สุราษฎร์ เราก็มาจากอุทัยตอนนั้นอยู่อุทัย ก็คุยกัน ท่านก็บวชแต่เป็นเณรเราก็บวชแต่เป็นเณร อายุก็ไล่เลี่ยกันอาตมาเป็นเณร6 ปี รู้สึกท่านจะเป็นเณร3 หรือ 4 ปีจำไม่ได้ 4-5 ปีจำไม่ได้แล้ว อายุก็ไล่ไล่กันอาตมาเป็นพี่นิดหน่อย ก็เลย คุยกันแล้วเรามีใจ หวังดีในศาสนาเหมือนกัน อุทิศชีวิตเพื่อพระศาสนาเหมือนกัน ก็เลยคบกับท่านอยู่มาจนทุกวันนี้ก็ไม่รู้กี่สิบปีแล้วนะเป็น10 ปีขึ้นนะ10 กว่าปี20 ปีแล้วนะ เพราะฉะนั้น พวกเราทำดีเราก็เจอคนดี นะ ถ้าทำไม่ดีก็เจอคนไม่ดี หลายคนนะไปไหนก็เจอแต่คนไม่ดี ทั้งๆที่คนคนนั้นก็เป็นคนดีแต่เขาก็ว่าไม่ดี หลวงพ่อชาเรียกพวกนั้นว่า เปรียบเหมือน สุนัขขี้เรือนหมาขี้เรือน มันไปนอนตรงไหน แล้วมันก็คันแล้วมันก็เกาเกาเกาแล้วมันก็บอกที่ตรงนี้ไม่ดีแล้วมันก็ไปอีกที่หนึ่ง แล้วก็นอนแล้วมันก็เกาเกาเกาแล้วมันบอกที่ตรงนี้ไม่ดีแล้วมันก็ไปอีกที่นึงเป็นอยู่เช่นนี้ มันโทษว่าสถานที่ตรงนั้นมันไม่ดี แต่มันลืมไปว่าที่มันคันที่มันคือตัวมันเอง มันไม่รักษาขี้เรื้อนของตัวเอง มันก็โทษสถานที่โทษสิ่งอื่นภายนอกอยู่ล่ำไป ฉะนั้นพวกเรานะ จากนี้ไปอย่าไปโทษใครเลย ใครที่มันเกลียดกันก็ยิ้มให้มันหน่อยนะ ใครที่มันพูดไม่ดีก็ยิ้มให้มัน พูดไม่ดีฉันไม่ว่าแต่ฉันจะไม่พูดจะพูดกับดีกับเธอ นะ พุทธเจ้าให้แผ่เมตตาเราก็แผ่เมตตา ให้ตัวเราให้ผู้อื่น เพราะฉะนั้นใครก็ตามจะมาทำให้เมตตาของเราเสื่อมไปเราไม่ยอม อย่าเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องไม่เป็นเรื่องมาทำลายความพยายามของเรา มาทำลายความเมตตาในหัวใจของเรา ให้เสื่อมไป อะไรมันจะดีเท่ากับธรรมะที่มันอยู่ในใจเรา ควรจะมีธรรมที่เป็นเครื่องยึดถือยึดมั่นในหัวใจสักอย่างหนึ่ง อะไรก็ได้ นะ บางคนก็หนักเรื่องทำบุญก็ทำบุญ บางคนหนักเรื่องภาวนาก็ภาวนา บางคนหนักเรื่องเมตตาก็เมตตา จับอย่างอะไรสักอย่างหนึ่ง ให้เป็นปฏิปทาเป็นนิสัยของเรา หลวงปู่องค์หนึ่งหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี ในชีวิตของท่าน คำว่ายืมไม่มี พระไปกิจนิมนต์ไปปลุกเสกหลวงพ่อมีปากกาไหมครับขอยืม ท่านก็ให้ไปบอก นิมนต์ครับ พอจะคืนบอกไม่ต้องคืนเพราะว่าในชีวิตผมคำว่ายืมไม่มี ใครมาวัดขอมุ้งท่านก็ให้มุ้ง ไม่ท่านไม่มีมุ้งใช้ท่านก็ไม่ว่า ขอให้ได้ ใครขออะไรให้หมดเลย หลวงพ่อเนื่องให้หมดตัวเลย นะ หลวงพ่อเกษมเขมโก อยู่สุสานไตรลักษณ์ นั่งอยู่จะมีมุ้งกดก็ไม่มีใช้มุ้ง อยู่ตรงไอ้ศาลเจ้าจีน ป่าช้าสุสานไตรลักษณ์นั่งภาวนาทั้งกลางวันกลางคืน โอ้วันนั้น ขโมยก็จะมาขโมยมุ้งท่านไป ท่านก็นั่งตากแดดตากยุงอยู่อย่างนั้นเนี่ย ไอ้อาแปะอาตมาได้ยินจากปากอาแปะเลยนะ อาแปะคนหนึ่งเขาเล่าให้ฟังว่า สมัยก่อนเขาเดินผ่านนะเขาเห็นหลวงพ่อนั่งอยู่ ไอ้มดส้มมันก็มาขึ้นเต็มตัวมันกัดท่านนะ เขาสงสารเขาก็มานั่งดึงเอามดออกท่านก็นั่งเฉย บอกโอ้ยพระอะไร มดกัดก็ยังไม่กระตุกกระดิกเลยนะ เขาก็มาดึงมดออกให้ กว่าจะเป็นหลวงปู่เกษม นะ เวลาโยมไปลำปางลงไปกราบท่านนะ มีแท่นแท่นหนึ่งเขาเรียกแท่นสามฤดู ฤดูร้อนนั่งตอนกลางวัน ฤดูหนาวนั่งตอนกลางคืน ฤดูฝนนั่งตอนฝนตก เขาเรียกแท่นสามฤดูทรมานกิเลส ของเรานี่ฤดูเดียวก็แย่แล้วโยม นะนั่งตรงนี้แหละหนาวหน่อยกูก็เข้าห้องนอนแล้ว นะยุงมานิดหนึ่งกูไม่ไหวแล้วนะ ไม่ต้องฤดูเดียวไม่ต้องหลายฤดูหรอก แค่วันละครึ่งชั่วโมงนี่ก็จะตายแล้ว แต่หวังมรรคหวังผลหวังสูง นะถ้าเพียรอัศจรรย์ผลย่อมอัศจรรย์ นะจากนี้ไปมีความเพียรนะ เพียรดูตัวเอง <coughs> อาตมาได้เหรียญมาเหรียญหนึ่งนะเหรียญหลวงปู่แบน ชีวิตหลวงปู่แบนไม่เคยสร้างเหรียญแม้แต่เหรียญเดียว นะแต่วันที่ท่านสิ้นน่ะ เขาหล่อรูปเหมือนท่าน แล้วก็มีลูกศิษย์ก็ทำเหรียญเป็นที่ระลึก เป็นรูปหลวงปู่แบนด้านหลังเขียนคำที่หลวงปู่แบนพูดเสมอ พูดแค่3คำ จำไว้ให้มั่นเลยนะ ท่านพูดว่าดูเจ้าของ หลังเหรียญนั้นเขียนว่าดูเจ้าของ แหมมันถูกใจจริงๆนะ เรามันไม่ค่อยดูตัวเองมันดูแต่คนอื่นนะ แม้วิจารณ์คนอื่นนินทาคนอื่นนี่ครึ่งคืนมันก็ไม่หมดนะ แต่พอจะแวะมาหาตัวเองนี่ ไม่อยากจะให้ใครพูดถึงเลย แต่ถ้านินทาเพื่อนนินทาฝูงนินทาคนอื่น มันนินทาได้ตลอดนินทายันครูบาอาจารย์มันก็นินทาได้ นะ หมดเลยนะบุญทำมาหมดเกลี้ยงเลย นะ นินทาครูบาอาจารย์เนี่ยบุญหมดเลยนะ อย่าว่าแต่เป็นโยมเลยเป็นพระนี่ก็ สมัยที่หลวงปู่มั่นอยู่เชียงใหม่ มีเพื่อนของหลวงปู่เหรียญ ธุดงค์ไปด้วยกัน ไปศึกษา ดันด้นไปจากอีสานไปถึงหลวงปู่มั่น แต่ว่าท่านองค์นี้เป็นผู้มีความรู้ นะเคยเป็น มีฐานะมาก่อน มาบวช ก็ไปกับหลวงปู่เหรียญนี่แหละ วันหนึ่งก็ไปรวมลงปาฏิโมกข์กับหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นหลังจากลงปาฏิโมกข์เสร็จก็แสดงธรรม ว่าแต่องค์เนี้ย ถือตัวเองมีความรู้ทิฏฐิมานะใครว่าไม่ฟังใครสอนไม่เตือนไม่ได้ ท่านก็ว่าองค์นี้ต่อหน้าพระที่นั่งอยู่ประชุมนั้น พอเราออกจาก ที่ประชุมมา บ่นกับหลวงปู่แหวนหลวงปู่เหรียญเลยว่า วันนี้ทำไม จำเพาะหลวงปู่ต้องมาว่าเรา ครูอาจารย์มั่นทำไมต้องมาว่าเรา พระอื่นเยอะแยะทำไมไม่ว่าจำเพาะต้องมาว่าเราต่อหน้าหมู่ด้วย หลวงปู่เหรียญมาเอ้า ก็เราดั้นด้นมาให้ท่านสอนไม่ใช่หรือ เมื่อท่านสอนแล้วก็ดีแล้วนี่ ก็น้อมเอาคำสอนของท่านมาใช้สิ จะไปโกรธท่านทำไมบอก ไม่เอาละ ถ้าเป็นอย่างนี้ผมไม่อยู่ด้วย รุ่งขึ้นก็ออกจากสำนักหลวงปู่มั่น หลวงปู่เหรียญก็ไปกราบว่าองค์นั้นไปแล้วครับ หลวงปู่มั่นว่ามันไปไม่ไกลดอก ไม่นานก็ไปเป็นมาลาเรีย หลวงปู่เหรียญรู้ก็ไปเอามารักษาที่โรงพยาบาล อยู่ต่อมาไม่นานก็ มรณภาพ หลังจากมรณภาพไปแล้วเนี่ย หลวงปู่เหรียญไปนั่งสมาธิอยู่ในป่าถ้ำที่ถ้ำไหนไม่รู้จำไม่ได้ วันหนึ่งนั่งสมาธิอยู่ มีเทวดา เหาะมา เข้ามาในกฎมานอนด้วยบอก ขอนอนด้วยคนขอนอนด้วยคน ท่านก็เห็นอ๋อเป็นเพื่อนท่าน เป็นพระองค์ที่หนีจากหลวงปู่มั่นไปมรณภาพนั้น ก็เลยถามว่าเอ้าเพื่อน ไปอยู่ที่ไหนมา บอกโอ้ ผมได้เป็นลุกขเทวดาอยู่ที่ถ้ำ ดอกแก้วหรือถ้ำทองอาจจำชื่อถ้ำไม่ได้ เป็นลุกขเทวดาอยู่หน้าถ้ำหลวงปู่เหรียญบอกเอ้า บวชมาตั้งนานธุดงค์ปฏิบัติมาอย่างเคร่งครัด ไฉนจึงไปเป็นแค่ลุกขเทวดาเล่า เทวดานั้นก็ตอบว่าท่านเอ้ย ไม่ลงนรกก็บุญหัวแล้ว <laughs> กรรมที่ไปตำหนิท่านอาจารย์มั่น ทำให้ผมไม่ได้ไปสูงกว่านี้ โชคดีที่ว่าเป็นพระดีรักษาศีลตั้งใจปฏิบัติดี จึงมาได้แค่ลุกขเทวดาแค่นี้ก็โชคดีที่สุดแล้ว เนี่ยแหละพวกเราทั้งหลาย ทำดีมันอย่าไปตายน้ำตื้นนะ อย่าไปตายน้ำตื้นเวลาเขานินทาพระนินทาเจ้าอย่าไปผสมโลงเขานะ อย่าไปเข้าไปในไฟกับเขา รู้จริงไม่จริงก็อย่าไปสนใจเลย เอาตัวเราก่อน ถ้าพลาดขึ้นมาแล้ว คนที่จะเสียหายคือตัวเรา คนที่จะเป็นกรรมหนักคือตัวเรา บางคนก็บอกโอ๊ยไม่เป็นไรเดี๋ยวกาเย กาเยหรืออาจริเยขอเข้ามาก็หายแล้ว มันไม่หายนะ มันแค่ขอเข้ามาภายนอก กรรมสำเร็จไปแล้วมันก็ไม่หายนะ เพียงแต่เบาบางเท่านั้นเอง แต่จะหายเลยไม่ได้ ก็ต้อง เป็นกรรมกันสืบไป นะ วันนี้ก็ไม่ตั้งใจจะมาเทศเลย ท่านบอกให้ขึ้นมาก็ขึ้นมานะไม่รู้จะพูดอะไรก็พูดเท่าที่นึกได้ นั่นพวกเราอยู่ร่วมกันนะ ทั้งพระทั้งชีทั้งโยม อาตมาว่ายิ้มเข้าหากันหน่อยเถอะ อย่าหน้าบึ้งเลย ยักษ์หน้าบึ้งคนยังกราบไหว้เนาะ ไอ้คนหน้าบึ้งนี่ไม่น่ากราบไม่น่าไหว้เลยนะ มันเหม็นด้วยนะเขาจะเหม็นหน้ามัน เหม็นขี้หน้ามัน ฮะไอ้คนหน้าบึ้ง หน้าบึ้งนี่ไม่มีใครกราบไหว้นะ ยักษ์หน้าบึ้งเขี้ยวงม คนยังไปไหว้ขอหวยขอเบอร์ยังถูกนะบนบานศาลกล่าวนะผ้าแดงดอกไม้เต็มไปหมดเลย แต่คนหน้าบึ้งทำกับข้าวก็ไม่น่ากิน เสิร์ฟน้ำก็ไม่อยากเอา บอกบุญใครก็ไม่อยากทำ นะ จากนี้ไปอย่าหน้าบึ้งนะโยม นะยิ้มแย้มแจ่มใส โกรธใครก็ขอโทษขอโพยกัน หรือไม่กล้าขอโทษก็ให้อภัยทางใจจากนี้ไปเราจะหวังดีกับเขา เขาไม่ดีกับเราไม่เป็นไรเราจะดีกับเขา เอาดีเข้าว่าเอาดีเข้าว่า มันไม่เอาดอกไม้ปาใส่กันบ้างสินะอย่าเอาแต่คกสาก ปาใส่กันเอาดอกไม้หอมปาใส่กัน ดอกไม้หอมปาใส่กันคืออะไร วจีกัมมัง นะวาจาอันเป็นกุศล มัทุรสวาจามันหอมนะ วาจาไม่ดีมันเหม็น นะปากมันเหม็น ให้ทาปากแดงยังไงมันก็เหม็นคนไม่ชอบ ไม่เข้าหูคน ให้ระวัง อย่าไปพูดถึงจิตใจเลยแค่ภายนอกเนี่ย สำรวมภายนะสำรวมกิริยาเนี่ย ให้สมกับเป็นนักปฏิบัติ ข้างในของใครของใครมันดูไม่ออก แต่ภายนอกเนี่ยเขาดูออก นั้นเราต้องสำรวม อย่าให้โทษกันอย่าว่ากันตักเตือนกันด้วยเมตตา เมื่อทำเช่นนี้ พุทธเจ้าตรัสว่าสุขาสังคัสสะสามัคคี ความสามัคคีในหมู่ในคณะ นำมาให้เกิดความสุข นะนำมาให้เกิดความสุข พรุ่งนี้ก็งานใหญ่นะจะมีครูบาอาจารย์มีคนมาเยอะ โรงทานก็โอ้เยอะแยะไปหมดเลย นะ เขาบอกว่าชวนไปโรงทานนี่แหมคนเยอะ เรียกมากินก๋วยเตี๋ยวมากินอะไรคนแน่นเลยเข้าคิวรอเลย เอ้าพอชวนไปฟังธรรมมานั่งสมาธิชักจะหายแล้ว ชวนมาปฏิบัติมาถือศีลนุ่งขาวหายไปอีกครึ่งหนึ่ง เอ้าชวนมาภาวนาไปเข้าถ้ำไปอยู่ป่า หายไปอีก ใน10ส่วนหายไป8ส่วนแล้ว เอ้า ปฏิบัติไปปฏิบัติมา เหลือคนเดียว สุดท้ายปัจจัตตังเฉพาะตนของใครของมันของใครของมัน วิญญูชนพึงรู้ได้ด้วยตนเอง นะ เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนะ ที่อาตมาขึ้นต้นไว้ว่ามรณังเมภาวิสติ แปลว่าเราจะต้องตายเราจะต้องตาย ให้พิจารณาความตายบ้างเนอะ นะกินแล้วถ่ายนอนแล้วตื่นทุกคืนวัน ชีวิตพันร่อยหลอมรณัง จันทนงสอนอาตมาเป็นเณรเณรก่อนนอนก็ท่องนะล้มตัวลงนอนก็กินแล้วถ่ายนอนแล้วตื่นทุกคืนวัน ชีวิตพันร่อยหลอมรณัง อาตมาท่องแต่เป็นเด็กแล้ว ตายทุกวันแต่มันก็ไม่เชื่อนะ มันยังคิดพรุ่งนี้จะทำอะไร ปีหน้าจะทำอะไร เดือนหน้าจะทำอะไร มันไม่ยอมตายสักทีเห็นแต่คนอื่นตาย นะ เวลาเจ็บก็เห็นแต่คนอื่นเจ็บตัวมันไม่ยอมเจ็บ มันไม่เชื่อ มันไม่เชื่อว่าจะตายจริงๆมันจึงประมาทอยู่ นั้นพวกเราทุกคนเป็นผู้มีความประมาท นั้นถ้าจะไม่ประมาทก็ต้องมีสติ เพราะผู้มีสติ สมบูรณ์คือผู้ที่ไม่ประมาท นั้นก็วันนี้ก็ <coughs> คิดว่าพูดมา พอสมควร ไม่มากไม่น้อย นะ อาตมาไม่เอาอะไรมากหรอกหนึ่ง อย่าหน้าบึ้ง นะพรุ่งนี้ร้านโรงทานร้านไหนหน้าบึ้งอย่าไปเข้านะโยม บอกเจ้าของร้านหน้าบึ้งอาจารย์บอกว่าไม่ให้เข้าอาหารมันบูด นะข้าวก็บูดขนมก็ไม่หวาน นะ ต้องยิ้มร้านไหนยิ้มมาไปอุดหนุนเขาหน่อยนะ และ ถ้าเจ้าอาวาสหน้าบึ้งก็ไม่ต้องทำบุญนะ ถ้าอาจารย์มหาหน้าบึ้งเครียดไม่ต้องทำบุญนะเอามาให้อาตมาเลยนะ เพราะว่าสั่งไว้แล้วห้ามหน้าบึ้ง ก็ไม่มีอะไรเนาะก็มาเป็น สัมโมทนียกถาพอเป็นที่ รื่นเริงเล็กๆน้อยๆ ก็ขอบารมีแห่งคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอให้พวกท่านทั้งหลายจงสำเร็จจงสำเร็จ ในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการเทอญ